ตอนนี้เราได้ขึ้นเรือแล้ว เป็นเรือตกปลาตกปลา เดี๋ยวฉันเรือขอไปหยิบปืนแป๊บนึง โอ้ โอ้ไม่นะ เรือเราน้ำเข้า ไม่รู้เพราะอะไรหรือว่าต้องลบอันนี้ โอเค ตอนนี้ลบเรือสมอเรือแล้ว ต้องเรียกว่าเครื่องตรวจหาปลา เดี๋ยวเราจะทำเป็นเครื่องตรวจหาปลาที่มันเบากว่านี้ แล้วก็ใหญ่กว่า แล้วซูมชัดได้กว่า คือตอนนี้เราได้กล้องแล้ว โอ้ โอ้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 ลืมไปนะเรือคว่ำ เรือคว่ำ ตอนนี้เรือขึ้นมาแล้ว โอ้ฉันล้ม ฉัน เออ ฉันเอาปืนทิ้งก่อนเลยแล้วกัน เพราะเราจะที่ หาปลา โอเค ตอนนี้ฉันเอาปืนทิ้งแล้ว แล้วมันมันลอยตรงนี้ได้ไงเนี่ย ฉันต้องเปิดเป็นเครื่องมือ มันอยู่ใต้ดี โอเค โอ้ ปึ๊บ โอ้ไม่นะฉันเลยอะ อูอู โอเคทำให้มันสมดุล ทีนี้ก็ ตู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  ตูตู ตัวนี้เราสร้างเป็นกล้องและเรือมันจะเอียงนิดหน่อย โอ้ไม่เรือคว่ำอีกแล้ว เฮ้ยน่าจะมีปลาอะไรดึง อู้ ปลามันน่าจะดิ้น ลูกเรือเราบาดเจ็บสาหัสไปแล้ว โอ้ไม่ ผมมันแสนสวยกว่าฉันเนี่ย โอ้ว้าวว้าว ตอนนี้เราขึ้นได้แล้วแล้วก็ศพเพื่อน นี่โยนลงน้ำไปเลยแล้วกัน จุดไฟอ่ะ ปึ๊บโอเค ตื้อตื้อ ปึ๊บ เราไปเลย นั่นมันปลาที่เราต้องก็ต้องหา เอาไปกินฟันมิดไฟ เฮียเอามิดไฟของเราไปกิน ไฟพร้อมจะระเบิด เป็นมิดไฟใต้น้ำอ่ะ โอ้ มิดไฟดิส เอิมถ้าเจอ เถิมถ้าเจอเอาไปขุดเลย โอเค เราจะกัดปลาได้ตัวหนึ่งเนี่ย ปลาปลานั้นไม่ควรจับเพราะว่ามันคือปลาจะต้องห้ามถ้าใครจับเนี่ย ปลาตัวตัวนั้นเนี่ยมันจะปล่อยพิษทำ ทำให้เรือเนี่ยคือพิษนั้นมันเป็นกรดทำให้พวกเรากลายเป็นกระดูก คนเรือก็จะหาย กลายเป็นผง เนี่ยบิดไฟของเรา นั่นนั่น นั่นมันปลาที่เราตามหาเป็นปลาหายาก ระเบิด เอือดแค่นี้มันก็ สลบแล้วเอามาไว้ที่เรือเรา อืมฮึอุอุอุ คนมันหนักเกินไป ดูต้น ที่ ปึ๊บเดี๋ยวเราเปิด เครื่องเครื่องมือเอ่อที่เอาไว้ทุ่นน้ำหนัก แล้ว ที่ กูกูนะทำไมเป็นไฟของเรามันขยับเองได้ ย่า เฮ้ยนั่นมันปลาที่ปลอมตัวเป็นไฟเรา เออ โอ้ ตอนนี้เรือแบบ กำลังจะคว่ำแล้ว ตอนนี้เรือกำลังจะคืนสภาพ เรือ โอ้ เร็วเอากล้อง เอากล้องขึ้นมาดีกว่า ไม่งั้นกล้องได้พังแน่